It's like sunshine. เธอไม่ขอก็จะรัก เธอไม่รักก็จะคอย ไม่ใช่ในวันนี้
อ่ะกลับมาอยู่กันต่อนะครับผมกับ You Channel นั่นเองนะ ตอนนี้ครับเดี๋ยวเรามาพูดกับทางด้านของศิลปินของอาร์สยามกันมาดีกว่าว่าระหว่างรอ sound check เนี่ยทำอะไรกันอยู่บ้าง
ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสังคมก้มหน้าครับ
อะไรนะ
สังคมก้มหน้า
สังคมก้มหน้าอยู่กับโทรศัพท์มือถือ
เช็คเช็คเช็ค เช็คนี่
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนี่อะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณเฮ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้มาดูด้วยกันดิ
อันนี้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 ไม่ใช่ อัน อันนี้เข้าไว้พลาดพลาด
อ๋อ
จะเป็นการนั่งฟังเพลงนั่งเพราะว่าเมื่อวานเป็นวันปล่อย เอ็ม วี วันแรกด้วย และวันนี้ครับช่วงที่รอเช็ค sound check ก็
ครับ
อากาศดีครับ นั่งชิวๆครับ
เหรอครับ
ครับผม
ผมว่าร้อนใช้ได้เลยนะ
อากาศด
อ่าแต่ก็ยังมีลมอยู่นะก็แต่ละคนก็คือจะแบบดู
ี ใช่
เอ่อเช็ค โซเชียลของตัวเองกันไปเนี่ยดูอย่างพี่ลาล่าลูลูตอนนี้นี่กำลังเช็ค โซเชียลอยู่เลย
เช็คหัว
ไม่ใช่คิดคิดถึงอีพ่ออีแม่อยู่เนี่ย
เอาคิดถึง พี่ใช่เหรอครับ
คิดถึง my dad กับ my mom มากๆ ก็เลยแบบว่าแชทหา
เพราะ
my dad กับ my mom
เพราะตอน แรกผมเห็นอยู่ว่ากำลังถือถือเล่นเล่นเล่นแอปพลิเคชันอยู่เห็นมีการไลฟ์กันสดๆตลอดเวลา
ปิโก้เหรอปิโก้เหรอลองเล่นดูเห็นมันแบบว่ามีไอเขาเรียกว่าอะไรนะไอตัวตุ๊กตา
เออ หน้าใสนู่นนี่คนส่งอะไรมาอย่างนี้
นะเออ คนส่งมาเบิ้ลปทุมราชพาเข้าไปส่องสาว
แต่เรา
ชั่วโมงนี้ไม่มีคำว่าสาวๆมีแต่แฟนคลับเราวางระดับแฟนคลับไม่เหมือนกัน
อ่ะแล้วคุณเอาข้างหน้าคุณไปไว้ที่ไหนเนี่ยที่อยู่ตรงหน้าคุณเนี่ย
นี่รุ่นแม่ผมเลยนะ
เอารุ่นแม่เลยเหรอ
ผมขอพรทุกครั้งก่อนขึ้นคอนเสิร์ต
นะคุณเป็นคุณคุณคุณเปรียบเทียบเป็นรุ่นแม่
ไม่ใช่เราต้องมองที่เกรดของนักร้องผู้หญิงด้วยว่า
เออ
ๆคุณให้เกรดอะไรคะคุณให้เกรดอะไร
ส่วนพี่ พี่ขนมจีนจะเรียกแม่ได้ยังไงก็คือรุ่นพี่ยังสาวยังสวย
เออ เออ
นี่ผมให้เกรดให้สามอย่างถ้าอยากจะเป็นหนึ่งป้า
เออสอง
แม่
สาม
ยาย
เออ
คุณ
แม่น่ารักที่สุดแล้วเขาสัมภาษณ์
เอาเป็นว่าเดี๋ยวปล่อยให้เขาพักผ่อนก่อนดีกว่านะครับก่อนที่จะขึ้นไป
ครับ
sound check กันต่อละกันนะครับผม
คำว่ารักคงยังไม่พอ เธอคงไม่รับฟัง รักคงยังไม่พอ แต่อยากจะขอ
อ่ะตอนนี้นะครับหนุ่มเบิ้ลของเรากำลัง sound check อยู่แต่เมื่อกี้พี่หญิง sound check เรียบร้อยแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ก็โอเคค่ะ เครื่องเสียงดีทำให้วิธีการร้องของเราไม่เหนื่อย คาดว่าวันจริงก็น่าจะโอเคกว่านี้
อ่ะเบิ้ลครับเมื่อกี้เป็นไงบ้างขึ้นไป sound check เรียบร้อยแล้ว
ก็รู้สึกผ่อนคลายมากขึ้นครับ หลังจากที่นั่งรอมานานนะฮะ
อืม
ก็เสียงยังแหบนิดนึงครับ เพราะว่า
ด้วยความที่นอนน้อยพักผ่อน
ใช่ น้อยแล้วก็เมื่อวานสะสมด้วยครับหลายงานติดต่อกันนะครับ
น้อย
แล้วก็แต่ว่าพรุ่งนี้คิดว่าเสียงจะต้องกลับมาเหมือนเดิมครับแค่เย็นนี้นอนพักผ่อนให้เพียงพอ แล้วก็งดการกินน้ำเย็นอะไรประมาณนี้ครับ ก็ถือว่าพรุ่งนี้งานต้องออกมาดีครับ เต็มที่อยู่แล้วครับ
ครับ
นั่นมันรักครั้งแรกคบแบบไม่จริงจัง อันนั้นยังไม่นับแต่นี่มันคือรักแรกที่เข้ามากระแทกจนต้องกระเด้งรักพักพัก
เย้เป็นไงครับ sound check วันนี้ความพร้อม
ซ้อมเสร็จแล้วความพร้อมเต็มที่พรุ่งนี้พร้อมที่จะระเบิดท่าแรดท่าแรดท่าแรด
ไม่ เมื่อกี้ก่อนจะ sound check นะนั่งกดโทรศัพท์อีก sound check เสร็จปุ๊บจะไปช้อปปิ้งปุ๊บกระดิกกระดาขึ้นมาทันทีเลย
ใช่
อ๋อ
ซ้อมซ้อ
ซ้อมเสร็จแล้ว เพราะว่าเรารอเวลาที่จะมาซ้อมตั้งแต่เช้าแล้วเราไปลงเครื่องกันตั้งแต่เช้าเนาะ
ใช่เพราะตอนนี้อยากจะหัวถึงเตียงกันมากแล้วปัจจุบันนี้
ตอนนี้ฟิตเคลื่อนเตะที่แล้ว
เต็ม
เต็มที่แล้ว
ใช่
ใช่ค่ะ
กลับไปชาร์จแบตอีกนิดหน่อย แล้วก็พรุ่งนี้รับรองว่า
สนุก
เต็มที่สนุกแน่นอนค่ะ
แน่นอนนะครับผมไงก็ติดตามดีๆแล้วกันวันพรุ่งนี้นะครับผมกับ Thai Festival ครั้งที่ สิบสี่ครับ
สิบสี่ค่ะ
ก็ศิลปินเขาอยากให้ผมขึ้นไปแจมด้วยเพลงหนึ่งนะครับเพลงสุดท้ายรักต้องเปิดแน่นอก ก็เดี๋ยวจัดให้ตามคำขอเดี๋ยวขึ้นไปแจมด้วยเดี๋ยวรอดูแล้วกันเป็นยังไง
ไหนๆก็ไหนๆแล้วขึ้นมาเถอะ
ร้องอ่ะลืม
สิทธิผู้ชายสมัยนี้ยังไงก็ไม่ทราบไหมว่าเรื่องจะเปิดจะเป็นนั่นเสร็จผู้หญิงเขารักค่ะผู้หญิงเปิดเผยได้กับชูเด็ใครๆก็พูดว่าดูเด็ผู้ชายลงไปมันสิได้โดนพราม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  ขอดูเธอหน่อยฉันเองก็เปิดละ แต่เธอยังไม่เปิดโอ้โอ้โอ้ ขอใจเธอหน่อยฉันเองก็เปิดละ แล้วเธอจะเปิดไหม
อ่ะก็เมื่อกี้ระหว่าง sound check นะครับเพลงสุดท้ายที่เขาจะจบก็คือรักต้องเปิดแน่นอกและโดนเพื่อนๆพี่ๆศิลปินชวนขึ้นไปร้องด้วยนะขึ้นไปแจมด้วยนะก็เรียบร้อยไปตอนนี้ก็เหลืออีกสองเพลงคือโอเคป่ะแล้วก็หนุ่มบ่าวสาวปานนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะ sound check เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ต้องบอกว่าสนุกครับพี่ๆเพื่อนๆชวนขึ้นไปสนุกมาก ก็เดี๋ยวรอดูวันจริงแล้วกันว่าจะสนุกแค่ไหนเนาะ
บอกได้ไหมว่าใจคุณยังโสดคืนนี้ผมยืมควงแค่หน่อย คุณโอเคไหมที่เราจะไปฟื้นฟ้ากันหน่อย
ยืนยืนตามกันเลย
โสดคืนนี้ผมยืมควงแค่หน่อย คุณโอเคไหมถ้าเราจะไปฟื้นฟ้ากันหน่อยเฮ้ยถ้าคุณนั้นมีแฟนอยู่แต่เพราะผมเองไม่มีคู่ แฟนใครไม่รู้เรามาเป็นชู้โอเคเปล่าพี่ลา
อ่าแล้ววันนี้นะครับผมการ sound check ของศิลปินทุกคนนะครับผมก็ได้เสร็จเรียบร้อยลงแล้วนั่นเองนะครับผมก็พรุ่งนี้ก็จะเป็นการเริ่มต้นงานอย่างเป็นทางการแล้วสำหรับ Thai Festival ประจำปีนี้นะครับหรือว่าเป็นครั้งที่ สิบสี่ แล้วนั่นเองครับที่ Osaka ครับหรือว่าไทโยโนะฮิโรบะนะครับเป็นสวนครับที่อยู่ตรงด้านหน้าของปราสาท Osaka นั่นเองยังไงเดี๋ยวยังไงติดตามดีๆพรุ่งนี้และการแพนยังมีภาพบรรยากาศมาฝากทุกคนอย่างแน่นอนวันนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วนะครับติดตามดีๆครับทางช่อง You Channel Your Music Entertainment แล้วไงเจอกันพรุ่งนี้ครับ
ยังมองเห็น เธอไม่เคยหายไป ยังคงมีภาพเธอในใจ ทุกวันผ่านไปยังมีน้ำตา ยังได้ยินเสียงคำที่เธอพูดลา กี่ความทรงจำยังย้อนคืนมา